โอ้สุดยอดนะครับ นี่ก็คือเอาต้น อ่ากล้ากระท่อมนะครับ ขนาด สามสิบเซนนะครับ มาส่งให้ที่แม่ปลาย แม่สาน้อยเรียบร้อยนะครับ ก็พื้นที่ปลูกเนี่ย เอ่อก็จะอยู่ตามแนวดอยนะครับ แนวเขา
ไปดูที่ไปดูที่ ไปดูที่กันไป
อืม อ่านี่นะครับ
ยังกับเมื่อเย็น
สวยงามมาก
เดี๋ยวจ้องไปจ้องกระดาษเล็กกระดาษเล็กไม่เล็กไม่เลยเหรอ
ๆเออ
แล้วครับ ผัก
ครับ เออปลูกก็คือ ที่วางแผนไว้ก็คือจะจะปลูกเป็นแนวหรือว่าเป็น
ปลูกเป็นแนวครับ
เป็นแนวเนาะเออครับ
ครับ
เออ
ไม่ที่ผมถามว่าถ้า อ่าผมเอามาไว้นี่สัก
ครับ
สี่ห้าวันค่อยปลูกนี้ได้ไหม
ได้เลยครับแต่ว่าหารดน้ำมานิดนึง
หรือว่า รดน้ำรดน้ำต้องรดน้ำ
ครับอย่าให้แห้ง อย่าให้ดินแห้ง
ใช่อะน่าจะปลูกข้างล่างนู้นมาหนึ่งไร่ก่อนติดติดเขตมา
ครับ ก็แผนไว้ก็คือสี่คูณสี่
ครับ
ครับ ได้ โอเค
ว่าจะปลูก ข้างล่างนี้มาหนึ่งไร่แล้วก็ปลูก
ครับ
ข้างล่างนู้นอีกสองไร่
เออ
ไปไปไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวพาไปดู
ครับ ได้ได้
มัน
ก็อันนี้ก็
นี้หมดเลย
อืม ครับ อ่า แถวนี้เนี่ย ช่วงหน้าแล้งเนี่ย มันมันทิ้งห่างกี่เดือนครับ ระยะเวลา สามเดือน
โอ้
สี่เดือนได้ไหม
ตั้งแต่ ถ้าฝนไม่ตกมาก็ดีตั้งแต่พฤศจิกาถึงมิถุนาเลยนะ
ครับ โอ้ แต่เรามีน้ำสำรองอยู่เนาะ
ห้าหกเดือน ผมปลูกทุกวันอ่ะ
ครับโอเค
ผมปลูกน้ำตลอดอ่ะแต่ถ้าจะใส่ก็มีน้ำน้ำ
ได้ ครับ ก็นี่ก็เป็นพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่จะปลูก ต้นกระท่อมนะครับ กับไร่เพชรตะวัน ก็เดี๋ยวมีความคืบหน้าก็จะมาติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ
เราไปดูอีกสวนหนึ่งไหม